การพระรัตนตรัยพร้อมกับท่านผู้เป็นประธานในพิธี ผู้เป็นประธานในพิธีครับ
ภาพก็จะทรงถวายพระองค์ท่าน แล้วก็ พระสังฆาธิการในระดับต่างๆ พระเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ สัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระเจ้า กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่ที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง
กับทั้ง ธรรมและ พึ่งกำจัดภัยได้จริง
ที่พึ่งหนึ่งของราชาผู้เป็นเจ้าแห่งนรชน
ราชาผู้เป็นเจ้าแห่งนรชน
เพราะทุก
เพราะ
จงอย่าประมาทในการช่วยเหลือรักษามนุษย์
จงอย่าประมาทในการช่วยเหลือรักษามนุษย์ปาลีนะครับ เป็นบทยังกินติเนาะเอเตนะสัจวัตถุชุดหนังสือธรรมนาวาแด่พระเดชพระคุณพระสุพรรณวัชราจารย์ รองเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีท่านพระครูศรีรัตนรูปที่สิบสี่รูปที่สิบห้าและก็รูปที่สิบหกครับ
เรนติสาคลัง เอวะ
พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ พระราชเวทีวชิรดิลก วัตถุอันยิ่งใหญ่ของแผ่นดิน ในโอกาสที่พระเจ้าแผ่นดินทรงเจริญพระชนมพรรษามีโครงการหรือว่ากิจกรรมที่เฉลิมพระเกียรติในปีนี้ หนังสือธรรมนาวาวังพระราชทานที่เรียบร้อยก็จะเป็นชุดของหัวหน้าอย่างที่เป็นปฐมบรมราชโองการนั่นแหละครับ เรียกว่าสติปัญญายอดเยี่ยม จงเกิดเป็นโครงการครูปลูกปัญญาขึ้นมาครับ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ก็ใช้เวลาอีกประมาณสักสิบนาทีครับสิบห้านาทีรับรองที่ได้จัดเตรียมไว้ สักครู่หนึ่งนะฮะ ส่วนราชการที่จะเข้ามารับหนังสือธรรมนาวาวังพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมหันมารับไอ้ขวาหันมารับหนังสือนะครับ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสวยงามนี่นะ ไปเรียบร้อยด้วยตรงนู้นนะครับเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ครับเจ้าหน้าที่บันทึกภาพขออนุญาตเป็น ช่างภาพได้เลยนะครับเป็นประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับท่านไหนต้องการบันทึกภาพต้องการภาพก็ น่าจะเป็น น่าจะเป็น ในเพจของ สำนักประชาสัมพันธ์จังหวัดสุพรรณบุรี อ๋อ โอเค นะครับเดี๋ยวไปรอบันทึกภาพได้เลย